วันนี้จะพามาทำวิธีการ คัดลอกลิงก์ YouTube แล้วเอาไปโพสต์ใน Facebook นะคะ อ่า คัดลอกลิงก์ช่อง YouTube ของเราเอาไปวางไว้ในหน้า YouTube เนาะ ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ตัว YouTube ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วจะเห็นตัวนี้ไหมคะ ตัวรูปของเราอะค่ะ รูปเล็กๆที่อยู่ด้านขวามือ คลิกไปหนึ่งทีค่ะ เสร็จแล้วคลิกที่คำว่ารายการช่องช่องของคุณตรงนี้ค่ะ อ่า เสร็จแล้วคลิกที่สามจุดเล็กๆที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้ค่ะ แล้วคลิกที่คำว่าแชร์ตรงนี้นะคะ คลิกไปที่ คัดลอกหรือว่าฟีด ฟีดข่าวตรง Facebook ตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เจ๊จะลองอาทั้งสองวิธีนะ คัดลอกก่อน ตึ้ง เสร็จแล้ว ลองไปที่หน้า ฟีดข่าวดู คลิกหนึ่งทีค่ะ อ่า มันก็จะลิงก์มาที่หน้า Facebook ของเราเลยนะคะ มาพร้อมกับช่อง YouTube ของเราเนาะ เราก็พิมพ์ อ่า ฝาก กดไลค์ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะ กด ติดตาม ด้วย นะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้ว อ่า ตรง เราก็โพสต์ไปได้เลยนะคะ คลิกที่คำว่าโพสต์ตรงนี้ได้เลย อ่า แล้วก็ เราไปดูที่หน้า Facebook ของเราค่ะ อืม อยู่ไหนเอ่ย หืม อ่า ไปดูที่หน้า Facebook ของเรา เสร็จแล้วคลิกดูค่ะ คลิกดูที่รูปของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนดูค่ะ ว่าที่เราโพสต์เมื่อกี้มาได้ยังเนี่ย มาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้เพื่อนๆเขาก็จะ สามารถเข้าไปดูช่อง YouTube ของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ